โอ้ยกว่าจะได้มาอัดคลิปเพื่อนๆวันนี้ผมย้ายเน็ตไปนะตอนนี้คือผมใช้เน็ตโทรศัพท์นะครับไม่รู้ว่าเสียง ไม่รู้ว่าเกมอาจจะกระตุกหรือเปล่านะ โอเคนะครับก็สวัสดีเพื่อนชาวไทยเชื้อสายเกลือนะฮะอยู่ผมอีกแล้ว HGM นะครับวันนี้มาอยู่ในเกมที่มีชื่อว่า Line เกลิสหรือว่าเกมเศรษฐีนะครับก็เป็นของท่านอีเวนต์ใหม่นะอีเวนต์ที่มีชื่อว่าการ์ดเอลโลนีนะครับหลังจากที่หลายๆคนน่ะรอคอยตัวละครน้องมาค่อนข้างเนิ่นนานนะผมไม่คิดว่าจะรัดคิวมาจะขนาดนี้นะจริงๆอ่ะผมคิดว่าเป็นลาโกนไม่ก็อาร์ทิมิสมาก่อนนะเว้ยแต่แบบ <laughs> แต่ซาโฮมาใช่ไหมซาโฮเป็นสายนะสายล้มใช่ปะแล้วทีนี้มันเป็นเอโรนีนะเอโรนีเนี่ยเป็นสายไฮบริดนะครับหรือว่าสาย victory น่าจะโยงเป็น victory เป็นส่วนใหญ่นะแต่ก็เล่นไฮบริดได้นะครับตัวละครนี้อ่ะไปดู skill กันดีกว่านะครับผมรู้สึกว่าผมไปดูทางของทางด้าน skill มาแล้วไม่โดน nerf นะครับไม่โดน nerf นะนะครับ อ่ะ ไปดูกันในเกมดีกว่าฮะ เว้นเนี่ยผมไม่มีเพชรทำนะผมหมดจากเว้นที่แล้วไปอ่ะจากในไลฟ์นะครับใครที่ตามดูในไลฟ์ก็น่าจะเห็นนะเพราะว่าคือผมปิด บัตรสวิกหรือว่าต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยผมปิดเรียกได้จี้หนึ่งเลยทุกจี้นะผมปิดแค่2,500แต่อันนะฮะมีคนแบบว่าหลายๆคนอ่ะอยากรู้ว่าจี้นี้มันดีไหมผมก็เลยทำมานะเพราะว่าผมเนี่ยขาดแค่จี้เดียวนะผมจะมีหมดทุกจี้เลยนะครับผมก็เลยทำให้ดูนะครับก็หมดประมาณเป็นหมื่นเลยนะรวมๆแล้วเว้นนั้นนะฮะก็ไม่มีเพชรมาทำเวนนี้นะครับใครที่อยากให้ผมสุ่มน่ะก็สามารถส่ง ID มาได้นะครับสำหรับท่านอีเวนต์นี้เนาะ EVO เอลโลนีหรือว่าตำนานเอลโลนีนั่นเองนะฮะ ติดตั้งวงแหวน <laughs> น้องมาแล้ว ผมมาถึงก็ขายเลยว่าไม่ทันได้ตั้งตัวเลยอย่าเพิ่งขายดิ มาดูประกาศกันดีกว่าครับเอลโลนีนะฮะความสามารถที่1นะครับผมจะอ่านเป็นของทางด้านตำนานเลยนะผมจะไม่อ่านธรรมดานะตำนานเนี่ยเมื่อตกพื้นที่หัวมุมนะโอกาส 85% ติดตั้งวงแหวนนะครับแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของชั้นหรือก่อสร้างโดยตรงเนี่ยจะมีโอกาสที่ 85% เนี่ยเพิ่มค่าผ่านทางที่ถูกคูณในพื้นที่ที่เลือกนะครับหรือว่าก่อสร้างแลนด์มาร์คอัตโนมัติหลังจากนั้นเนี่ยเรียกฝ่ายตรงข้ามแบบสุ่มภายในแถวดังกล่าวนะครับแล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเคลื่อนย้ายทันที2ครั้งขึ้นไปนะโอกาส 80% นะจะส่งไปยังเกาะร้างครับอันนี้เป็นแค่ skill แรกเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ นะฮะ skill ที่2เนี่ยเมื่อตกพื้นที่หัวมุมนะฮะโอกาส 85% ย้ายไปยังพื้นที่ของชั้นนะฮะแล้วก็เพิ่มอัตราการทอยลูกเต๋า 33% นะครับน่าจะเยอะที่สุดในเกมตอนนี้ถ้าเทียบจากออฟเบิล30 นะ นะครับแล้วก็เมื่อเต๋า double 3 ครั้งใน1 turn โอกาส 85% นะฮะย้ายไปยังพื้นที่ที่ต้องการทันทีนะฮะแล้วก็ skill วงแหวนนะครับวงแหวนเนี่ยมันทำอะไรได้นะวงแหวนเนี่ยหลังจากติดตั้งวงแหวนแล้วเมื่อชั้นผ่านไปที่ หรือไปตกที่วงแหวนนะครับหรือว่าฝ่ายตรงข้ามมาตกที่วงแหวนแลนด์มาร์คของผู้ติดตั้งเนี่ยจะถูกสร้างขึ้นในพื้นที่แบบสุ่มในแถวนะครับหากไม่มีพื้นที่ว่างเนี่ยหรือว่าพื้นที่ฝ่ายตรงข้ามจะถูกทาสีนะนะครับก็คือถ้าไม่มีพื้นที่ว่างน่ะก็จะทาสีของทางด้านฝ่ายตรงข้ามนั่นเองนะครับต้องใส่โดนแดงมาแหละผมว่าไม่งั้นน่ะแหกเชื่อผม แล้วก็นะครับหากมีหลายคนติดตั้งวงแหวนไว้ยังพื้นที่หัวมุมเดียวกันวงแหวนนั้นจะถูกแทนที่ด้วยวงแหวนที่เพิ่งติดตั้งใหม่เสมอนะครับก็คือถ้าเจอตัวเดียวกันเนี่ยก็อยู่ที่ใครติดตั้งก่อนเนาะไอ้ติดตั้งที่หลังเนาะนะครับส่วน buff นะครับ buff เนี่ยถ้าเป็น EVO เนี่ยจะเป็นเมื่อทอยลูกเต๋าโอกาส 60% เรียกหน้าหลังแล้วทอยนะในตอนนี้เมื่อผ่านฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะผลักไปแบบสุ่มนะครับ อ๋อก็คือเป็นหมัดหน้าหลังปะ ส่วนตำนานเนี่ยจะเป็นของทางด้านเมื่อก่อสร้างนะครับโอกาส 85% ติดตั้งหลุมดำแล้วก็เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันหรือก่อสร้างเนี่ยโอกาส 50% ย้ายไปยังพื้นที่ พิเศษนะครับ อ๋อโอเคประมาณนี้นะส่วนให้ตามหาเวนนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันฮะ อีเวนต์ประจำสัปดาห์นะครับวันจันทร์วันพุธกดเพจเหมือนเดิมเนาะแล้วก็แผนที่จะดับครับ แล้วก็เป็นการแบนนะแล้วก็เป็นการทดลองไม่ใช่ดิที่ทดลองนะฮะแล้วก็เป็นรางวัลการเล่นตามนี้เลย เพิ่งกินข้าวอิ่ม เหมือนรวมดาวใกล้จะมานะเพื่อนตอนนี้คือผมแบบว่า เขาเรียกไง ไม่มีแบบว่าเพชรทำเว้นเนาะแล้วก็ คือตอนนี้ผมย้ายห้องได้ไงแล้วตอนนี้วันนี้ผมจะมีแข่ง Home Sweet Home รอบ4ทีมสุดท้ายนะครับก็อย่าลืมไปเชียร์ได้ไม่แน่ผมอาจจะมาไลฟ์ในเพจนะครับก็สามารถติดตามเพจได้นะด้านใต้ล่าง คลิปเลยนะครับ โอเคแล้วก็ไม่มีอะไรเนาะน่าจะหมดแล้วนะครับเวนนี้ และเป็นประกาศแพ็กเกจสุดคุ้มนะครับอันนี้ก็ช่างมัน และจะมาเป็นตำนานเอโรนีนะให้ตามหาของทางด้านเอโรนีเป็น EVO แล้วนะครับแล้วก็มาแลกเป็นคาถาได้ส่วนจะแลกเป็น EVO เอโรนียังไงนะครับให้ตามหาเสื้อ1 2 3 4เพื่อนำมาแลกเป็นประดับนะครับประดับใช้ถึง5ใบแล้วก็ให้ตามหากระโปรง A บวก1 A บวก2 A บวก3นะครับนำมาแลกเป็น EVO เอโรนีนะครับก็ใช้การ์ดเนี่ยค่อนข้างเยอะนะเหมือนตำนานอยู่ล่างแหละเนาะก็จะมาแลกเป็นตำนานเอโรนีได้ครับ รางวัลการเล่นครับครั้งที่1ที่2ที่3แล้วก็ลาย triple แล้วก็เป็น tourism เนาะนะครับประมาณนี้เลยอีเวนต์นี้ไม่น่าจะมีอะไรเยอะนะครับก็ประมาณนี้นะผมหวังว่าเพื่อนๆอ่ะ <coughs> อ้อยถ้าปิดเวนนี้กันเยอะๆนะครับใครที่ตามหาตัวละครนี้มานานหรือว่าใครที่รอนะส่วนผมเนี่ย ถามว่ารอไหมก็รอนะแต่ผมแบบว่าไม่ได้ทำไม่นอนเพราะว่าผมไม่มีเพชรนะครับผม ใช้เพชรจากเวนที่แล้วไปประมาณเป็นหมื่นเลยนะครับก็สุ่มให้ดูกันเนาะเวนนี้ผมอาจจะข้ามนะครับใครที่ อยากเอาไอดีมาให้ผมสุ่มเนี่ยก็สามารถเอามาได้นะ <coughs> โอเค แล้วก็มีอะไรอีกไหมเอ่ยอ่ะ login มาจะได้จี้ต้นรางต้นกล้าอะไรสักอย่างนะครับก็อย่าลืม เข้ามาแล้วรับนะ มันจะเป็นภารกิจนะครับให้ตามหานะ ไม่ใช่ตามหาดิให้ชนะนะครับแล้วก็ login ชนะ login ชนะ login นะครับผัดไปโหได้ของเยอะมากเลยเพื่อนๆ ก็การันตี400เพชรอะเนาะแล้วก็เป็นเอ้ยมีหิน 1,000 เพชรก็เป็นการันตี500 550นะครับอ่ะแต่ประมาณนี้แล้วมีแพ็กการ์ดด้วย top 10เนาะ Rate การสุ่มเว้นนี้นะครับถามว่ายากไหมเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ Evo เอโรนีจะอยู่ที่ 0.001 นะครับประดับจะอยู่ที่ 0.009 กระโปรงนะครับที่ตามหายากเนี่ยจะเป็น A บวก3นะครับก็อยู่ที่ 1.2 ส่วนเสื้อที่ตามหายากเนี่ยก็จะเป็นเสื้อ A นะครับจะอยู่ที่ 2.6 ตามนี้เลยแล้วก็มีระบบแบบ fix ด้วยเดี๋ยวขอดูซิ แบบ fix มีตัวใหม่เปล่าเฮ้ยรู้สึกว่าเหมือนคุ้นๆเหมือนจะมีนะเมื่อกี้นะ ใช่ปะวะ อ่าฮะมีตัวใหม่ด้วยนะครับเพื่อนๆแล้วก็มีไว้เหรอไว้หรือโววะเอ้ยไว้หรือว่าธรรมดาวะอาชานะเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า เวนนี้ผมอาจจะสุ่มสัก1,000ก็ได้นะเอามา fix เล่นน่ะ <laughs> สุ่มมา fix เล่นน่ะ มีอะไรนะอ๋อเป็นอาชาธรรมดานะครับแล้วก็เป็นสโนว์ควีนอิซาเบลตัวใหม่อยู่ที่ 0.10 นะใครแบบว่างๆก็รวมได้นะถ้าแบบว่าได้ A บวกเยอะถ้าทองแบบว่าเป็นเยอะนะครับไม่มีอะไรทำแล้วก็ <laughs> รวมเล่นได้นะอันนี้แพ็กการ์ดจำกัดครับถาวรหรือว่าเป็นวันนะ 0.1 เหรอ น้อยชิบหาย อันนี้35 บาทนะครับ มีโอกาสได้ของ หลายอย่างนะเดี๋ยวผมดูแป๊บนึง ดูใหม่ก่อน เอา ก็จะมี สูงสุดน่ะ 1,000 เพชรนะครับแล้วก็ดีสุด เป็นการ์ดก็จะเป็นไวเลนกับสวิตจีเอลนะเป็นอีโวนะส่วนจี้ก็จะเป็นแพนบอร์ดนะครับ ตามนี้เลยที่เหลือก็ตามสภาพ <laughs> อันเดี๋ยวจะลองสุ่มกันดีกว่าครับวันนี้ สุ่มให้ดูกันเนาะเผื่อใครที่อยากทำนะครับก็จะได้พิจารณาแล้วกันเนาะว่าจะทำหรือไม่ทำ เฮ้ย A บวก1มาว่ะเพื่อนๆ คือผมแบบสุ่มแบบไม่หวังนั่นอะเว้นเนี่ยนะครับเพราะว่า A บวก2อะ ก็คือผมไม่ได้ทำไงผมจะสุ่มมาแบบว่ามาฟิกรวมให้เพื่อนๆได้ดูกันอะมารวมไม่เล่นอะนะครับ ก็ได้ A บวกมาเยอะแล้ว A บวก1อีกแล้วเห็นป่ะ A บวกออกดีนะ กี่เปอร์เซ็นต์วะเนี่ย เฮ้ย A1 มาว่ะแล้วก็เป็น A บวก1นะครับมาแล้ว A1 มา1ตัวนะ หรือว่าไงดีวะเวนเนี้ย เวนนี้คิดว่ายากป่ะเพื่อนๆ <laughs> ไม่มีเพชรอ่ะถ้าหาได้นะจากลีกจากอะไรนะก็น่าจะได้ประมาณเกือบ 4-5,000 อยู่นะถ้าผมจะสุ่มอ่ะก็น่าจะมี 9,000 แหละแต่ไม่รู้ว่าจะออกง่ายหรือเปล่าต้องเติมอ่ะผมว่าต้องเติมหนักอ่ะ เว้นอ่ะ เวนนี้ต้องเติมหนักอ่ะคิดว่านะ เดี๋ยวลองของฟรีก่อนแล้วกันเนาะถ้าของฟรีมาเยอะเนี่ยผมก็จัดแล้วกันนะ 1,000 ได้เสื้อ1ตัวนะ ถ้าได้เสื้อ2ตัวเนี่ยผมว่าน่าทำอยู่ <laughs> หวังเกินไปหรือเปล่า อ่ะเดี๋ยวผมจะลอง ฟิกแล้วกันนะครับก่อนจะไปเนาะ ก็เวนนี้ไม่มีอะไรมากนะครับก็คือใครที่ทำก็ขอปิดแล้วกันส่วนผมเนี่ยน่าจะข้ามนะผมไม่มีการ์ดรวมด้วยว่ะ เจ็ดเคผมน่าจะรวมเว้นที่แล้วไปแล้วนะรวมเอโบเลยก็ได้นะเอโบมีเยอะ มา มีเยอะมี3ใบ ฮะ คนนี้จาก ผมจะทำอะไรว่า ตั๋วเพชรนะครับตอนนี้ก็เก็บได้เท่าไหร่นะ 1,300 แล้วเดี๋ยวเรารอเก็บ ให้มันได้ 2,950 นะครับเดี๋ยวผมจะรับใน กราฟมานะ น่าจะทันนะผมคิดว่าเพราะว่า เหลืออีกตั้ง6วันนะมันถึงจะแบบว่าหมดเวลานะฮะแล้วก็เราไปเล่นรอบเนี่ยน่าจะได้มาประมาณ 1,500 นะครับก็ บวกไปเป็นเท่าไหร่นะ 2,850 ทันอยู่ เหลือๆนะ อ่ะรวมสักครู่หนึ่งนะครับก่อนจะปิดคลิปเนาะโอเคนะครับก็วันนี้นะครับอย่าลืมฝากไปเชียร์รายการแข่งด้วยนะครับส่วนวันนี้ใครที่อยากให้ผมสุ่มเนี่ยก็สามารถส่ง ID Line มาได้เลยนะครับก็ <laughs> เป็นชูๆโอเคปิดท้ายไปนะครับใครที่ทำก็ขอปิดแล้วกันวันนี้ผมก็น่าจะข้ามนะครับผมไม่มีเพชรก็สุ่มให้ดูเป็นวิทยาทานด้วยเนาะแบบว่าหลายคนเผื่อแบบ ที่อยากจะดูอะไรเงี้ยนะครับก็ ผมก็สุ่มให้ดูประมาณนี้นะฮะ เอ้ยบัตรเชิญไม่คาดฝัน โอเคเจอกันนะครับเพื่อนๆ see you again ครับผมบ๊ายบายไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมีอะไรอีกปะวันนี้ อ่ะไม่น่าจะมีอะไรนะฮะไปละ